The Psychology of Money หนังสือที่จะพูดถึงจิตวิทยาการเงิน หนังสือที่จะทำให้คุณมั่งคั่งและร่ำรวย สวัสดีครับ ผมแฟรงกี้ขีจรวด วันนี้ผมจะมาแนะนำหนังสือจิตวิทยาด้วยเงิน หนังสือเล่มนี้จะเปลี่ยนแนวคิดและความเชื่อทางด้านการเงินของคุณแทบจะทั้งหมด เราเคยได้ยินมาว่า อย่าออมเงินในธนาคาร และให้เอาเงินไปลงทุนแทน แต่หนังสือเล่มนี้มีแนวคิดว่าการออมเงินในธนาคารไม่ใช่เรื่องแย่ และการลงทุนอาจทำให้คุณนอนไม่หลับในผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น บางทีการออมอาจมีผลดีกว่าในระยะยาว ซึ่งหนังสือ The Psychology of Money จิตวิทยาว่าด้วยเงิน เขียนโดย มอร์แกน โฮเซล เขาเป็นนักเขียนที่ The Wall Street Journal ซึ่งหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้ชีวิตของเรา มีไลฟ์สไตล์ที่ดี และได้มาตรฐาน นั่นก็คือเรื่องเงินครับ การมีเงินอาจไม่ใช่ทุกอย่าง แต่การมีเงินก็ดีกว่าการไม่มีเงินครับ ข้อมูลทางด้านการเงิน เราเคยอาจได้ยินมาว่าต้องเก็บเงินเท่าไหร่ หรือต้องลงทุนอย่างไร เพื่อที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีที่สุด แต่หนังสือเล่มนี้จะพูดถึงความสัมพันธ์ และจิตวิทยาความประพฤติของตัวเราเอง ที่มีอยู่กับเรื่องของการเงิน และแน่นอนที่สุดครับ ใครที่สนใจอยากอ่านเนื้อหาที่ครบถ้วนมากกว่านี้ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านล่างนี้เลยครับ